อยากชิมเมลอนญี่ปุ่นแท้ๆ รสชาติหวานฉ่ำชื่นใจ มากันค่ะที่บ้านเมล่อนเดสเสิร์ทจังหวัดฉะเชิงเทราคาเฟ่และร้านอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนฟิวชั่นที่ทางร้านเลือกนำเมลอนสดๆจากฟาร์ม มารังสรรค์เป็นสารพัดเมนูในบรรยากาศทะเลทรายสไตล์แอฟริกา เมนูแนะนำปานีปุรียำสลัดเมลอน ปานีปุรีแบบดั้งเดิม ส่วนตัวไส้เป็นสลัดเมลอน ราดด้วยน้ำจิ้มสูตรเฉพาะ หรือจะเป็นทาโก้กุ้ง spicy กับซาลซ่าเมลอน ส่วนของหวานต้องบิงซูเมลอน เนื้อเมลอนกรอบนุ่มหวานฉ่ำ เมลอนแพนเค้ก แพนเค้กเนื้อนุ่ม ด้านในเป็นไอศครีมเมลอน อีกเมนู afternoon tea set มินิเบเกอรี่อย่างสโคนเนยสดแยมเมลอน เมลอนชีสเค้กและชูครีมเมลอน ปิดท้ายด้วยเมลอนสมูทตี้ กาแฟไนโตรเมลอน และเมลอนกุหลาบมะนาวโซดา ยังมีเมลอนผลสดและอื่นๆอีกมากมาย ไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณอารยาค่ะ เจ้าของร้านบ้านเมล่อนเดสเซิร์ทค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่ย
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
า ก่อนอื่นเลยถามถึงที่มาที่ไป
ค่ะ
ของบ้านเมลอนหน่อย
ค่ะ ที่มาที่ไปก็เกิดจากที่เรารู้สึกว่าเราทำงานในเมืองมามากพอแล้วแล้วเลยอยากเกษียณตัวเองค่ะ ก็เลยไปปลูกเมลอนค่ะซึ่งเป็นพื้นที่ของที่บ้านอยู่แล้ว
อืม
เดี๋ยวนะใช่ว่าเราเกษียณเหรอฮะ
ใช่
ฮะพี่ยาเกษียณแล้วเหรอครับเนี่ย
ไม่หมายถึงเกษียณก่อนวัย
ใช่ค่ะ ก่อนวัยใช่
อ๋อ
เอออยากกลับไปอยู่ที่บ้านเนาะ
ค่ะ ใช่พัฒนาพื้นถิ่นที่บ้านอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อแล้วทำไมเราถึงเลือกเป็นเมลอน
ค่ะ
ใช
ล่ะคะ
่
ก็ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยทำร่วมกับสามีนะคะ แล้วเขาชอบทานเมลอนมากเลยเขาก็เลย
ครับ อืม
อ๋อ
ปลูกเลือกเป็นเมลอนมาเลยค่ะ
อืมแล้วอยู่ที่ไหนครับ
ใช่ อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะอำเภอพนมสารคาม
เอ้าแล้วผมอยากทราบว่าเมลอนที่เลือกมาเป็นสายพันธุ์ที่ไร่เราเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
ตำบลเขาหินซ้อนค่ะ เรานำเข้ามาจากญี่ปุ่นหมดเลยค่ะ ในส่วนของตัวเมล็ดพันธุ์ที่เอามาปลูกทั้งหมด
อ๋อ เพราะฉะนั้นรสชาติคุณภาพเหมือนญี่ปุ่นเลย
ใช่ รสชาติจะเป็นใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วรสชาติเดี๋ยวนะญี่ปุ่นกับพนมสารคามรสชาติของเมลอนจะเหมือนกันเหรอฮะ
เหมือนค่ะ เพราะว่าเรามีวิธีการที่ปลูกค่ะที่ค่อนข้างที่เป็นโรงปิด
อืม
แล้วก็รักษาระดับอุณหภูมิ แล้วก็คุมปริมาณน้ำหรือว่าคุมปริมาณในส่วนของสารอาหารทั้งหมดเลย
อ่าอยาก
โอ้
ใช่ เพราะฉะนั้นคุณภาพ
รู้ว่าอร่อยขนาดไหนขอชิมนิดนึงนะคะ
ค่ะ ได้เลย
ดีครับ
นี่
ค่ะ
ระหว่างที่พี่ฝนชิมนะอยากทราบนิดนึงว่า
เขาเตรียมไว้ให้แล้ว
ค่ะ
ทำไมเมลอนที่ไร่เรามีกี่สายพันธุ์
ทั้งหมดมี 8 สายพันธุ์ค่ะแต่ว่าจะหมุนเวียนปลูกกันไปในแต่ละช่วงค่ะ
แปดสายพันธุ์
อื
ในช่วง
อ๋อคือ
ม
ฤดูเราก็จะปลูกบางอย่างฤดูนี้จะปลูกเป็น sweet orange sweet green อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เดี๋ยวนะพี่ผลรสชาติเป็นอย่างไรบ้าง
อืม สดชื่นหวานเบาๆแล้วก็หอมเมลอนมากๆคือบอกเลยว่าได้กินแล้วมีความสุข
อืม
มัน
อ่า
ขอบคุณค่ะ
คือผลไม้ที่กินเมื่อไหร่ก็คือแบบสดชื่นอ่ะ
จริงอันนี้ผมเห็นด้วยนะแต่ว่าที่ผมเห็นจากตรงเนี้ยทำไมเห็นมีแต่ที่เป็นสีเขียวล่ะครับแล้วสีส้มไป
โอ้
สีส้มจริงๆแล้วก็มีค่ะ
ไหนฮะ
แต่ช่วงนี้ยังตัดผลไม่ได้เขายังไม่
อ๋
อ๋อ
ได้ถึงเวลาที่ตัดผล
อ
แต่ปกติเราก็จะมีทั้งส้มแล้วก็ทั้งเนื้อเขียวค่ะ
ตามฤดูกาลของเขา
ใช่ใช่ค่ะ
เอา
แล้วของเรามีกี่สายพันธุ์นะคะ
ทั้งหมด 8 สายพันธุ์ค่ะใช่
แปดเลยใช่ไหมคะช่วงนี้ก็มีทั้งหมดแปดเลยไหมคะ
เราจะหมุนเวียนปลูกไปเรื่อยๆค่ะ บางช่วงนี้จะปลูกทั้งหมด 4 สายพันธุ์ใช่
สี่เนาะอ๋อ
อยากทราบหน่อยว่าแบบลูกหนึ่งอะราคาเท่าไหร่หรือโลหนึ่งขายอะไรยังไงบ้างอะอยากทราบ
ค่ะ ปกติอย่างที่ฟาร์มอะค่ะ เราจะขายกิโล กรัมละ120เท่ากันทุกสายพันธุ์เลย
ไม่แพงเลยเนาะ
อืม
ใช่ค่ะเป็นราคาที่ซื้อหน้าฟาร์มเลยค่ะแล้วก็ของเราเป็นเมลอนปลอดสารพิษด้วย
โอ้เพราะ
อ๋อเป็นพรีเมียม
นะคะ
ปกติไปซื้อในห้างแพงกว่านี้เยอะ
เมลอน
ใช่ใช่ค่ะ
น่าสนใจมากนะเพราะวันนี้เนี่ยคือผมกลับไปนอนฝันเป็นเมลอนแน่นอนดูสิฮะมาเต็มขนาดนี้นะ
ค่ะ
ใช
แต่ถ้ามอง่ถึงเมลอนการทานเป็นลูกก็น่าสนใจ
ใช่
ทานผลสดแบบเป็นผลก็น่าสนใจเช่นเดียวกัน
ค่ะ
แต่ด้านหน้าเรานี่
งงเนาะ
มาเป็นอาหารได้ยังไงฮะ
อาหารคาวด้วยอ่ะ
เออ
ใช่ค่ะเพราะส่วนใหญ่คนจะนึกถึงเมลอนเนี่ยจะเอาไปแปรรูปเป็นขนมหวานกันซะเป็นส่วนใหญ่ทีนี้ทางร้านเราก็รู้สึกว่าเอ้ยจริงๆมันทานเป็นอาหารคาวได้นะ
ค่ะ
อืม
เราก็เลยให้เชฟเป็นคน
อืม
create ในเรื่องของเมนูแต่ละเมนูขึ้นมาค่ะ
อย่างเมนูแรกอันนี้
อ๋อ
ค่ะอันนี้
ช่วยแนะนำนิดนึงค่ะพี่ยา
เป็นปานิปุรียำสลัดเมลอนค่ะซึ่งตัวแป้งเขาจะเป็นแป้งปานิปุรีที่เป็นของว่างของอินเดียที่ฮิตกันในช่วงนี้เลยแล้วก็ข้างในเป็นยำสลัดเมลอนค่ะซึ่งเราเอามาฟิวชั่นมาปรับรสชาติเป็นให้เหมาะกับคนไทยทาน
อ่า ค่ะ อ๋อ
อืม
ใช่ค่ะ
ป๊อปปี้อยากชิมไหมเขาบอกว่าต้อง
ผมอยากชิม
ลองได้เลยค่ะ
กินทั้งลูกเดี๋ยวลองดู
ต้องชิมมาพร้อมๆกันนี่นะ
ทั้งคำเลยค่ะใช่
อ๋อลองดูป๊อปปี้ลองดูนี่
นี่
อันนี้เวลาทานคือจริงๆต้องทานทั้ง
ขออนุญาตนะครับ
ต้องทานทั้งลูกเลยใช่ค่ะ
คำ เดี๋ยวให้ป๊อปปี้ลองทั้งคำก่อน แล้วเดี๋ยวให้เขาเคี้ยวนิดนึง <laughs> อยากรู้ว่าจริงๆแล้วตัวแป้งอันเนี้ยค่ะคือจริงๆข้างในมันเป็นวงกลมอย่างนี้อยู่แล้วไหมคะหรือว่าเรามาทำ
ค่ะ จะเป็นแผ่นแป้งค่ะแล้วเวลาทอดเขาจะเป็นกลมแบบลูกปิงปองเลยแล้วเราก็เอามาเจาะรูแล้วก็หยอดเมลอนเต๋าลงไปค่ะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อข้างในก็จะมีเมลอนเป็นเต๋าเป็นชิ้น
ใช่ ใช่ใช่ชิ้นเล็กๆค่อยๆหยอดลงไปค่ะ
ๆนี่อ่ะให้คุณผู้ชมแอบดูนิดนึงนี่นะคะนี่คือข้างในของเขาคือจะมีชิ้นเมลอนแบบนี้
ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีเหมือนเป็นมะเขือเทศเล็กๆอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวฝนชิมให้ดูป๊อปปี้บอกรสชาติด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ผมบอกรสชาติเลยแล้วกันผมบอกว่าแป้ง
ค่ะ
เป็นความไม่เคยชินดีกว่าผมไม่เคยกิน
อื
อ่าฮะ
ม
แบบนี้แล้วรู้สึกว่าแป้งมันจะมีความแบบกรอบมากๆแล้ว
ค่ะ กรอบแล้วมีเค็มนิดหน่อย
ใช่เค็มๆนิดนึงแล้วบางๆหน่อยพร้อมกับความสดชื่นของเมลอนและมีกลิ่นของมะเขือเทศแซมเล็กๆเฮ้ยรสชาติออกมาทานแล้วสดชื่น
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ทานแล้วรู้สึกอยากอาหารมากขึ้นด้วย
ใช่ตัวนี้
อืม
น่าสนใจ
เป็นขายดีมากที่สุดเลยค่ะตอนนี้
ใช่แล้วตัวน้ำจิ้มเขาอะมันทำให้ดูเป็นแบบอาหารคาวมากยิ่งขึ้น
ใช่ใช่ค่ะเป็น
เนาะ
อืม
เมนูเรียกน้ำย่อยที่ค่อนข้างขายดีมากเลยนะตอนนี้
เอาล่ะอันนี้เมนูแรกนะถัดมาข้างๆล่ะ
สดชื่น อืม
ค่ะ
ครับผม
อันนี้จะเป็นเมลอนย่างค่ะ
อืม
เราเอาเมลอนมาย่างซึ่งบางคนอาจจะไม่คุ้นเคย
ฮะ ใช่ไม่คุ้น
ว่าเอ้ย
อืม
แน่นอน
ย่างทานแล้วจะเป็นยังไงแต่จริงๆแล้วในความที่เมลอนเนี่ยพอย่างโดนไฟปุ๊บมันจะเพิ่มความหวานมากขึ้น
ครับ
อ๋
ค่ะแล้วทานคู่
อืม
อ
กับน้ำซอสของที่ร้านที่เป็นสูตรพิเศษเลยแล้วก็ทานคู่กับเบคอนทอดกรอบจิ้มกับน้ำจิ้มค่ะ
อ่ะป๊อปปี้ เหมือนแบบทำท่าเหมือนอยากรู้ว่ามันหวานขึ้นจริงหรือเปล่า
ผมมันไม่ค่อยเชื่ออะไรพวกนี้หรอกนะแต่ต้องลองดูก่อนคือผมเมื่อกี้ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ที่มือนะขออนุญาตเลยนะครับ
อ๋อเหรอ อ่ะ น่ะนี
ได้ค่ะ
ลองแบ่บจานนี้เลยนะ
คือในจานนอกจากมีเมลอนเผาแล้วยังมี
ดูสิ
ค่ะ
อะไรอีกบ้างคะ
ก็จะมีในส่วนของเบคอนย่างด้วยค่ะ
เนาะแล้วก็มีเบคอนกรอบ
และทานคู่จะเบคอนทอดกรอบและทานคู่กับน้ำจิ้ม
โอ้
ค่ะ
คุณป๊อปปี้
นะฮะทานเหมือนสมัยอยู่ป.4 ฮะเลอะกระพุ้งแก้มหมดแล้วครับ
อืม อืมเป็นไงบ้างคะรสชาติบอกหน่อย
แปลกมากใช้คำว่าเมลอนที่ว่าหวาน
อืม
พอโดนความเผาปุ๊บ
อืม
หวานเข้าไปอีก
หวานขึ้นกว่าเดิม
อ่
หวานหอม
สดชื่นยิ่งกว่าเดิม
า
ใช่ค่ะ
แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเนี้ยกลมกล่อม
อืม
แล้วทานคู่กับเบคอนผมว่าน่าจะ work มากกว่าเดิมอีกโอ้โห
เนาะ
ใช่ค่ะ
เยี่ยม
อ่ะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่คุณผู้ชมต้องไปลองทานกันแต่ว่าด้านข้างอันนี้ก็น่าสนใจทาโก้เหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นทาโก้กุ้งเป็นซาลซ่าเมลอนค่ะ
อ๋อเอามาทำ
อืม
ใช่
โดยที่ใช้น้ำซาลซ่าเป็นทำจากเมลอน
ใช่ค่ะตัวซาลซ่าจะทำจากเมลอนเต๋าแล้วก็มีสับปะรดค่ะแล้วก็จะมีเครื่องน้ำยำของเขา
เฮ้ย ไอ้ยะ
ไอ้ยะต่อมาเลยครับเครื่องดื่มที่พี่ฝนถือแบบนี้
ส่วนอันนี้
<laughs> ยังไงอันนี้ยังไงครับทำไมก็คือเอามาทำเป็นน้ำปั่นเหรอฮะ
อันนี้เป็น signature ของที่ร้านเลยค่ะขายดีมากๆตั้งแต่เปิดร้านมาเลยเราเอาเมลอนสดมาปั่นกับนมค่ะ
อืม อ
หอม
๋อ
ใช่ซึ่งขายดีมากๆตอนนี้
เขาบอกเป็นเมลอนล้วนๆด้วยไม่ได้ใส่
อืม
ใช่เป็นเมลอนจริงๆค่ะที่เอามาปั่นกับนมใช่ค่ะ
อย่างอื่น แล้วก็กับนมแค่นั้นเองคือคุณผู้ชมค่ะมันสดชื่นมากหอมและอร่อยมากเป็นเมนูที่ไปแล้วต้องสั่งจริงๆอันเนี้ยโห
เอ้ยนะแล้วก็
ค่ะ
ดี
มีของหวานอื่นๆอีกด้วยใช่ไหมครับ
เยอะมากมายเลยค่ะก็จะมี toast เมลอนมีตัว flatbread mixed fruit แล้วก็มีเมลอนอยู่ข้างในนะคะแล้วก็จะมี
เออ
เมลอนนมสดทอดนะคะแล้วก็จริงๆแล้วมีเยอะมากต้องไปทานที่ร้านค่ะ
อืม คุณผู้ชมคงงงตอนนี้ว่าโอ้ยนี่ได้ยินแต่เมลอนเมลอนแล้ว
อืม
ค่ะ
มีอาหารที่ไม่เกี่ยวกับเมลอนไหม
มีค่ะก็จะมีทั้งไทยทั้งยุโรปมีหมดเลยนะคะแล้วก็จะมีอย่างเช่นที่นำมาก็มีขาหมูเยอรมันค่ะ
มีด้วย อ
โอ้โห
จะ
ืม
จริงจังเลยนะ
โอ
ใช่จริงจังจะ
อาหาร
้
เป็นอาหารมื้อเย็นค่ะแล้วก็
จริงจัง ค่ะ
จะมีตัวเป็นสเต็กนะคะที่หมักด้วยเครื่องเทศแบบอาหรับ
อ๋
อ๋อ
ใช่แล้วก็มีตัว
อ
flatbread ค่ะ
และเห็นว่านะครับเนี่ยคาเฟ่เมื่อกี้ที่ดูตรงวิทยาสวยมาก
ค่ะ
represent หน่อยฮะมันยังไงฮะทำไมถึงทำเป็นทะเลทราย
ก็คืออันดับแรกเราเกิดจาก story ของเมลอนก่อนที่เขาเกิดจริงๆแล้วเขาเกิดมาจากแอฟริกา
อืม ครับผม
เราก็เลยอยากจะเล่าเรื่องว่าจริงๆแล้วเมลอนเขาโตมาจากแอฟริกานะอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อ๋อ ค่ะ
เอา
ทำร้านปรับร้านให้เป็น concept ที่เป็น
ไปเที่ยวเราจะได้
ทะเลทรายเลย
อารมณ์แบบนั้นเลยคุณผู้ชมต้องไปกันร้านอยู่ที่ฉะเชิงเทราเนอะหรือว่าโทรไปหาก่อนได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
วันนี้ขอบคุณคุณยามากๆนะค
ได้ค่ะขอบพ
ขอบคุณครับคุณยา
ะ
ระคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ช่วงหน้านะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปล่องแก่งที่ยะลาฮะต่อด้วยการไปทานขนมเปี๊ยะโบราณที่จังหวัดตรังและปิดท้ายด้วยอะไรดีครับพี่ฝน
ปิดท้ายพาไปกินจิ้มจุ่มปลาที่จังหวัดนครพนมเดี๋ยวกลับมาค่ะ
พลาซ่า